แต่ว่าเราก็เอา
อันองค์ที่เคยบอกถูกเองก็เอาแต่อันนั้น
อาจารย์คนที่เคยบอกถูกกัน ครับ
ที่เบิ่งก็ถูกตันเนี่ย องค์อื่น
ครับ บางงวดท่านก็บอกเป็นปริศนาเนาะยายเนาะ แต่ว่างวดนี้นี่ท่านบอกเป็นตัวเนาะยายเนาะ
ไม่พิจารณาอะไรนี่
ครับ ก็อย่างงวดก่อนนั้น712นี่ท่านก็บอกมาเป็นตัวเลยเนาะ
แต่ไอ้เจ้า56 65นี่แหละ
ครับ
ท่านว่าเลข56 65เลยอย่าว่าเดี๋ยวกี่ดัง
อ๋อครับ
อืม
เดี๋ยวมันเลขกี่ดังท่านว่างี้
แล้วเลขมันจะดังวะเนี่ย
ค่ะ
เดี๋ยวจะไปจะพูดว่า
ครับ
56 65เด้อ อย่าไปจะ มัน
อืมเพิ่
อืม
ท่านว่างี้
นบ่ให้บอก
เออ
เพิ่นบ่ให้บอกเนาะว่าปู่นี่บอกแนวทางตัวเลขมาเนาะค่ะ
นั่นแหละ
ครับ
เดี๋ยวสิดังเนาะค่ะ
ท่านว่า
<chuckles>
ท่านว่างั้นมันจะดังว่ะ
ครับ อืม
ก็เลยจำแต่อันนี้
โอ้
ครับประกอบกับมันตรงเลขของยายดา
มันกลุ่มก็เลยความฝันนะว่าเจ๊เพชรนะ
อืมครับ
อันเอ้ยปาไอ้แกเอท่านเอ้ยปาก่อนกว่าเลขเด้อ
อืม
ท่านว่างี้
ครับ
56 65อย่าพูดว่าหวยเด้อ เดี๋ยวจะดังนี่ท่านว่า
อืมครับ
เดี๋ยวมันจะดัง
อ๋อ
เองว่าเอ๊ะท่านไม่พูดเงินจะว่า
โอ้คือว่าอาจารย์ท่านนี้ท่านไม่เคยบอกจักทีเลยนี่ยาย
ไม่เคยบอกสักที
อ๋อ
เพิ่งมาพูดทีเดียวทีนี้ตั้งแต่หลายงวดตั้งโอ้หลายเดือนมาเถอะ
เออ ครับ
ท่านไม่เคยมาพูด
ครับแต่ว่าอาจารย์ที่ว่าท่านไม่เคยพูดไม่เคยบอกเนี่ยเวลาท่านมาบอกนี่จะแม่นเนาะยายเนาะ
ยังว่านี่แล้วว่ากินว่า รักแต่56 65อย่างว่าเอง
เออประกอบกับยายชอบแต่5665ดา
ก็ชอบแป้56 65รักไอ้ฝันเจ๊เพชร
ครับ
เลยกลงใจชอบใหญ่เลย
เออ5665
56 65 5775
ครับ
เลยชอบตรงนี้
อ๋อแต่ว่าอาจารย์ท่านนี้เนี่ยไม่เคยบอกจักที
ท่านไม่เคยพูดเลยน่ะจักเรื่องอะไรท่านมาพูดนี่
ครับ
วันโกนนี่นะท่านพูดวันโกนมาตั้งแต่ไร เดือนเท่าไร โอ้ยเกือบจะพอปีแล้ววะ
ครับ
ตั้งแต่มันเคยรู้พูด
อืมครับ
ท่านเลยจักมาเอ่ยปากอะไรว่า เลขเด้อ56 65ระยะดังนี่นะท่านว่าไปอย่างนี้เองก็
อืม
ค่ะ
สงสัยท่านก็ท่านพูดอะไรยังไง จะว่า
อืม
ท่านบอกว่าเลขแล้วท่านจะว่างี้ท่านก็ไม่ว่า
ท่านไม่ได้ว่าอย่างนั้น
ท่านไม่ว่าอย่างนั้นท่านว่า อย่าพูดว่าไว้เด้อเดี๋ยวจะดังนี่นะท่านว่าอย่างนี
อืม
ค่ะ
ค้รับท่านกลัวมันจะดังนี่ยาย่
ทานว่าว่าจะดัง
อืม
เลยมันก็เลยจำเอาแค่นี้
ครับแต่ว่าแต่ละอาจารย์นี่ลักษณะในการเทศน์ว่าในการพูดนี่คนละแบบใช่ไหมยาย
คนละแบบคนละอย่างพูดคนละอย่างอาจารย์ไหนก็พูดไปคนละอย่างแล้วไม่ได้พูดอย่างเดียวกัน
อืม ครับ ครับ อืม บางทีก็ให้เลขมาก็ บางคนก็แม่นบางคนก็ถูกเป๊ะๆนั่นเนาะยายเนาะ
บางองค์ก็ถูกบางองค์ก็ไม่ถูก
ครับ
ก็คือแค่ความฝันเองแหละบางทีก็ถูกบางทีก็ผิด
ครับ
จะเอาแน่นอนไอ้ได้
อืม ครับแต่ว่าอาจารย์ที่ว่าท่านบอกถูกตลอดนี่ท่านบางทีก็ให้เป็นปริศนาเนาะยายเนาะ
เออ
แต่ว่าบางทีมันก็ถูกอันที่ท่านให้ปริศนาบางทีก็ถูกอันที่ว่าท่านให้ฟังเป็นตัวเนาะยายเนาะ
เออ
ครับ
ค่ะสำหรับงวดนี้เพิ่นให้มา06กับ05
06กับ05
ค่ะแต่ว่าเลขเพิ่นนี่ก็ระวังนำเนาะเลข6กับเลข9นี่เพิ่นเป็นประจำนะคะ
อืม อืม
บางที่เพิ่นให้6 63มันออก 39นะคะ
เออเหมือนวันนั้นท่านให้มา091มันออก09 06ทั้งบนทั้งล่างเลยเลขอาจารย์งวดนั้นที่ว่าได้ออกงวดแรกแล้วก็ถูกทั้งบนทั้งล่างเลย
ค่ะ ค่ะ
เออ
แต่ว่าเลขท่านนี่เลข6มันเป็นเลข9เลยเนาะยายเนาะ
เออหันไปได้
ครับบางทีมันก็เป็นเรื่อยได้เลข6 เป็นเลข9 อย่างนี้นะ
เป็นเรื่อย ตามสถิติเก่านะคะเป็นเรื่อยๆนะ
อืม
เออ
คะ
ครับตามที่ว่าเคยตามแนวทางของ อาจารย์มาเนี่ย FC ท่านนี่ว่าระวัง09
เออ
FC ว่าระวัง09เพราะว่าท่านบอก06มานี่มันจะเป็น09ตลอดเนาะยายเนาะ
เออ เออ
ค่ะ
ประกอบกับยายนี่ฝันเห็นตาพร้อมนะดิถ้าเกิดว่ายายฝันเห็นตาพร้อมน่ะ
แต่ผมก็คนเฒ่าเนาะ
มันจะชอบออก09เนาะยายเนาะที่ยายฝันเห็นตาพร้อม
เออ มันก็เคยออกอยู่
ครับ
ละเอียดกาก็ได้
อืม
เคยดูอยู่
อืมแต่ว่าก็รอดูเนาะสมมติเป็นซบท่านบอกอะไรมาเพิ่มเติมเนาะยายเนาะ
เออ บางทีท่านจะพูดอะไรอีกก็ดูอยู่อีก2-3 วันอีกดู
อืมครับ
ค่ะฝากท่านผู้ชมนี่ตามโค้งสุดท้ายนำเนาะกดติดตามทางช่องไว้นะคะเพื่อจะบ่พลาดแนวทางของปูนะคะ
เออ
ครับ อืม
น่าจะมีโค้งสุดท้ายอีกนะคะท่านผู้ชม
อืมเผื่อสมมติท่านบอกมาเลขสามตัวเนาะยายเนาะ
เออบางทีท่านจะพูดสามตัว
ครับอันนี้ท่านบอกมาแต่สองตัว
เออ คอยดูดู
ครับ
อีก2-3 วันอีก
อืมครับ แต่ว่าส่วนตัวนี่ยายนี่ชอบ
ห้าหก56
56 อืมครับ56 65นี่ยาย
เออ56 65
อืมเพราะว่ายายว่าเลขออกวันพฤหัสนี่ยาย
ออกวันพฤหัส
อืมวันพฤหัสนี่จะมีห้า
มันมีวันพฤหัสจะมีห้ามีหก
ห้ากับหก
มีเจ็ดมีห้าอยู่นี่แหละ
อืม ครับ
57 56เนี่ยชอบ
ครับอืม
คือว่าที่ก่อน ออกวันพฤหัสมันมีออกอย่างนี้หรอ
อืมมันพฤหัสมันเคยออกแต่ห้า
เออมีแต่ห้ามีแต่หก
อืม
เลยชอบ
ยายก็จะสังเกตจากวันเอาเนาะมันก็คล้ายๆกับเลขกำลังวันนี่แหละเนาะยายเนาะ
เออ เนี่ย เขาเรียกกำลังวันนี่
อืมก็คือว่าเลขออกวันไหนเลขออกวันนี้เลขจะออกตัวไหน
เออ เออ
นะครับ
คืออย่างใกล้336นี่เนี่ย
ครับ
อันนั้นมันก็กำลังวันมันก็มีสามมันก่อนนั้น336เนี่ย
ครับ อืม
กำลังวัน
ครับ
เองก็ให้เอาไว้
ครับ
ออกรูไปไม่ลืมได้
อืม เหตุผลที่ยายไม่ได้ซื้อเนี่ยเพราะยายลืมเนาะ
ยายลืมเลยคือ
อืมครับ
FC คอมเมนต์มาอยู่เมื่อกี้คุณยายความจำดีนะคะ
เออขนาดว่าเออ
การจำได้แน่ลืมแน่เนาะค่ะเนาะ
ครับ อืม
โอ้ยลืมเบิ่งแล้ว
อืม
ชนะจำไอ้
อุ้ย ตรงกันกับอายุคุณยายดิ09
เออ
เออ
09ประกอบกับฝันเห็นตาพ่ออมดามันชอบออกแต่09เลยเนาะยายเนาะ
เออ
เพราะว่าฝันเห็นตาพ่ออมจะได้เลขไม่เคยพลาดนะยาย
เออยังว่าเอง
จังงวดก่อนมาฝันเห็นตาพ่ออมต้มเนื้อเนาะ
เออ
อืม ครับ
ยายก็ลืมเบิ่งแล้ว ลืมเบิ่งแล้ว
ธรรมดาเนาะอายุหลายก็หลงๆลืมๆเนาะยายเนาะ
จำไอ้โอ้
ครับ
เก่าจิตเลยเนาะ
อืม ครับ ให้ยายเอาเลขนี่มานอนทับเนาะสมมุติฝันดีเนาะยายเนาะ
เออ
เลข05กับ06เนี่ย เพราะว่าเวลายายไปนอนนี่ยายก็
ค่ะ
อืม เวลายายเอาเลขไปนอนทับนี่ยายก็จะอธิษฐานนี่ยาย
เอออธิษฐานสวดมนต์ทุกวัน
ครับ
เออบุญบานทุกวัน
อืม ครับ แต่ว่าก็รอดูเนาะเผื่อซบท่านอาจารย์ท่านบอกเลขมาเลข3ตัวมาเนาะยายเนาะแต่ว่างวดนี้ท่านให้มา05
เออ
ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางของคุณยายสายนะคะ ก็รอโค้งสุดท้ายของปู่ด้วยนะคะ3ตัวยังไม่ได้ ทางช่องก็นำเสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ